วัยเพลินท่านไหนที่ชอบแคะหูปั่นหูต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้มีส่วนทำให้คุณผู้ชมหูตึงเร็วขึ้นค่ะ
การสูบบุหรี่เนี่ยเป็นการทำให้เส้นเลือดส่วนเล็กๆตรงปลายเนี่ยมันเสื่อมเหมือนกับตีบแคบได้ง่าย
ค่ะ
ซึ่งเส้นเลือดที่มาเลี้ยงตรงส่วนของเส้นประสาทหูเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดส่วนปลาย
ค่ะ
ก็ทำให้มีโอกาสมีความเสี่ยงกับการเกิดเรื่องของ เส้นประสาทหูเสื่อมได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเหมือนกับเราเสียงเด็กร้องไห้เนี่ยจะประมาณสักเลย60ลงไปนะคะเสียงหมาเห่าก็จะเป็นประมาณ70
ค่ะ ค่ะ
พวกเครื่องไฟฟ้าต่างๆพวก
เฮลิคอปเตอร์
เสียงก็ค่อนข้างดังมาก
รถบิ๊กไบค์
ซึ่งถ้าเกิดเวลาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของ การได้ยินเนี่ยแย่ลงมากๆเนี่ยถ้าเกิดไปข้ามถนนหรืออะไรแล้วไม่ได้ยินเสียงพวกนี้เรียกว่าอันตรายนะคะยาลดความดันยาแก้ปวดซึ่งทานประจำพวกนี้จะทำให้มีผล
โอ้อันตราย
กับเรื่องของเส้นประสาทหูมันเสื่อมได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องทานยาพวกนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องให้คุณหมอช่วยดูแลให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามรายละเอียดของโรคหูตึงได้ในรายการสวัสดีคุณหมอทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข10ค่ะ